สานฝันด้วยการศึกษา เพราะการศึกษาสร้างคน คนสร้างชาติ ย่อมเกิดจากกระบวนการพัฒนาคนให้มีความรู้ ความคิด ความสามารถ เป็นบุคคลที่มีคุณภาพและคุณธรรม นำไปสู่การพัฒนาสังคม การศึกษาจึงเป็นเสมือนบันไดขั้นแรกของทุกๆการพัฒนา เป็นแสงสว่างส่องนำปัญญา สู่การสร้างสังคมแห่งสันติ สมาคมสร้างสรรค์เยาวชนชายแดนใต้กลุ่มสานฝัน จึงเห็นความสำคัญของการเปิดโอกาสทางการศึกษา จัดโครงการ Education for Change การศึกษานำมาสู่การเปลี่ยนแปลงหรือ EC Camp ซึ่งดำเนินการมาถึงรุ่นที่ 35 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 มกราคม พุทธศักราช 2566 ณ สำนักงานศึกษาธิการภาค 7 อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยเฉพาะกิจสันติสุข ซึ่งโครงการเปิดโอกาสให้เยาวชนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สถาบันการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลา ได้เข้าร่วมทำกิจกรรม เป็นระยะเวลา 3 วัน 2 คืน ด้วยหลักสูตรของโครงการ ได้เสริมสร้างพัฒนาทักษะวิชาการ ด้านการติวข้อสอบ A-Level เพื่อเป็นลู่ทางสู่การเข้าศึกษาต่อในสถาบันต่างๆ รวมถึงกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อ การพิชิตทุนการศึกษา การสร้างความเข้าใจในระบบ TCAS ที่สำคัญภายในค่าย EC Camp ได้มุ่งเน้นหลักสูตรทักษะชีวิต ด้วยศาสตร์จิตวิทยา ให้เยาวชนชาวค่าย เกิดการเห็นคุณค่าและรู้จักตัวเอง ทั้งกิจกรรมติววิชาชีวิตสุขสู่สำเร็จ กิจกรรมการค้นหาจุดแข็งเพื่อสร้างเป้าหมายในชีวิต เพื่อให้เยาวชนได้รู้วิธีการและวิธีคิด ตั้งเป้าหมายสานความฝันของตัวเองให้เป็นความจริง ทั้งนี้ตลอดระยะเวลาการร่วมอยู่ค่าย เยาวชนได้รับการเตรียมความพร้อม กระบวนการทางความคิด ผ่านกิจกรรม Walk Rally 4 ฐาน ได้แก่ ฐานโอกาสทางอาชีพยุค 4.0 ฐานสันติวิธีทางออกของปัญหา ฐานรู้เท่าทันสื่อ Fake News และฐานการวางแผนทางการเงิน ทำให้เยาวชนมีกระบวนการทางความคิด มีความเข้าใจในการใช้ชีวิตระดับอุดมศึกษา ท่ามกลางความหลากหลายในสังคมพหุวัฒนธรรม โดยสามารถคิดวิเคราะห์ แยกแยะข้อมูลข่าวสาร สถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ บนพื้นฐานความเป็นจริง ถูกต้องตามหลักศาสนา อีกทั้งมีสุขภาวะที่ดีทางด้านร่างกายและจิตใจ เกิดความรู้รักสามัคคีในหมู่คณะ เคารพรักสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สมาคมสร้างสรรค์เยาวชนชายแดนใต้กลุ่มสานฝัน และหน่วยเฉพาะกิจสันติสุข ขอเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมให้ความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในพื้นที่ ด้วยการสร้างรอยยิ้ม เติมแรงบันดาลใจ และเราเชื่อว่า พลังของการศึกษาจะนำมาสู่พลังแห่งการเปลี่ยนแปลง สันติสุขจะกลับคืนสู่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างแท้จริงและยั่งยืน
ก่อนที่จะมาค่ายนี้ไม่มีเป้าหมายในชีวิตเลย จนเดียนาได้มาค่ายนี้มีความรู้สึกแบบเราต้องตั้งเป้าหมายให้กับตัวเอง ให้มันชัดเจนจริง ๆ แล้วนะ พี่ๆใจดีมากๆ พร้อมที่จะ support เรา พร้อมที่จะให้ความรู้เรา พร้อมที่จะให้คำปรึกษาเราได้ที่แบบฝึกให้เราได้รักตัวเอง ได้รู้จักตัวเองมากขึ้น
สิ่งแรกเลยที่ผมได้ในค่ายนี้ก็คือเป้าหมายของผมนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าเป้าหมายของตัวเองเนี่ยคืออะไร ไม่เห็นด้วยซ้ำว่า10 ปีข้างหน้าภาพอนาคตของผมเนี่ย มันจะเป็นอย่างไร แต่พอมาค่ายนี้ปุ๊บผมได้เห็นภาพอีก10 ปีข้างหน้าว่าผม อยู่อย่างไร กลับไปวันนี้กลับไปพรุ่งนี้ผมอยากจะพัฒนาตัวเอง อยากขอบคุณพี่ๆทหารนะครับ ผมไม่เคยคิดมาก่อนนะครับว่าพี่ๆทหารจะน่ารักขนาดนี้นะครับ
หนูจะกลับไปเพื่อพัฒนาโรงเรียนตัวเองด้วย มิตรภาพของเพื่อนๆทุกคนดีมากๆ หนูขอบคุณพี่ๆสานฝันทุกคนที่ให้ความสำคัญ รู้สึกได้เลยว่าพี่ๆให้ความสำคัญมากๆ
ที่ผมไม่กล้าบอกรักกับพ่อแม่ต่อหน้าต่อตา ผมสัญญาและผมจะทำให้ได้นั่นก็คือ บอกรักกับแม่ต่อหน้ากับพ่อบอกรักต่อหน้าต่อตาให้ได้ครับ ขอบคุณความเสียสละของพี่ๆมากๆ อยากให้น้องๆใน3จังหวัดของเราได้ดี
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่สร้างค่ายนี้เรื่องทุนหนูจะนำไปสานต่อที่โรงเรียน
ได้ก้าวข้ามความกลัว พี่ๆได้ปลูกฝังความมั่นใจให้มัดได้ก้าวและได้พูดในวันนี้
ความรู้ที่พี่ๆมอบให้ไปฝากให้เพื่อนๆเนี่ยที่เขาไม่มีโอกาสมาเหมือนเราค่ะ
ได้ตั้งเป้าหมายของตัวเองมองสานฝันเป็นไอดอล
ได้เข้ามาค่ายเนี่ยเป้าหมายนั้นอ่ะชัดเจนเข้าไปอีก แล้วก็ทำให้เรามั่นใจเข้าไปอีกค่ะ กล้าที่จะเดินกล้าที่จะทำแล้วก็กล้าที่จะลงมือค่ะ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับทุนการศึกษาและมหาวิทยาลัยต่างๆค่ะ จะนำความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาจากค่ายนี้เพื่อกลับไปสานต่อที่โรงเรียน
ขอบคุณพี่ๆที่อยู่เบื้องหลังพี่ๆ EC ทุกคนที่เสียสละตัวเองเพื่อน้องๆค่าย EC สานฝันรุ่นที่ 35